สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาใหม่หรือเก่าเนาะจ้าเนาะที่เข้ามาเบิงอยู่ในช่องสไตล์ยายจีเนาะจ้าเนาะ ยายจีขอสวัสดีเด้อจ้าและก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าเนาะที่เข้ามาเบิงช่องสไตล์ยายจีขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ผู้ใดโชคดีนำออต้อยเนจ้าฮานอยเมื่อวานนี่จ้า ฮานอยวันที่ยี่สิบ เนาะจ้าเนาะ ออต้อยนี่วิ่งรูดเพิ่นนี่โอ้ย สุดยอด ไม่พลาดนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าจับคู่ของออต้อยเพิ่นบอเข่าเนาะจ้ะหลุดไปกะ เอฟ ซี กะให้พยายามเบิงตัวรูดวิ่งเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ถ้าถ้ารูดหรือวิ่ง จะได้เงินจ้ะ จะมีตังใช้นะจ๊ะ ถ้า เอฟ ซี คิดว่า มีอาจารย์ท่านใดที่แม่นๆเนาะจ้ะเอาไปจับคู่ก็ได้ถ้าบ่มักที่อาจารย์ต้อยจับเนาะจ้ะเนาะ ถ้าถูกใจขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ให้เป็นแค่แนวทางนะจ๊ะ ถูกผิด กะอย่าด่ากันเด้อจ้ะเด้อ ขออย่าเว้าอาจารย์ ยายจีเด้อจ้ะเด้ออาจารย์ต้อยเพิ่นกะเฮ็ดสุดๆแล้วจ้าถ้าบ่ถูกก็ขอโทษเด้อจ้ะเด้อถ้าถูกก็ดีใจนำเด้อจ้า อันนี้เป็นของวันที่ยี่สิบแล้วจ้าเห็นบอเลขเลขวิ่งรูดเพิ่นน่ะถ้ายายจีบอกแล้วว่าถ้าพี่น้องมัก เฉพาะกิจนำกะกะเล่นเลยเด้อจ้า เข้าทั้งสองสามเลยเห็นไหมสองสาม ล่างเพิ่น มันก็เข้าทั้งเขา เขาวิ่งรูดอาจารย์เห็นบ่สองสามน่ะ เฉพาะกิจน่ะจ้ะแล้วก็มาวีอืมมาพิเศษเนาะโอ้ยยายจีก็ดี มาพิเศษ ถ้าวิ่งรูดก็สิบสามล่าง เข้าสามเข้าสองเห็นไหม สองเด้งอะไรนั่นนะ แล้วก็มา ปกติกับ รุดไปเนาะจ้ะเนาะบ่เข้าก็มาเข้าวี่ป่ะเขาวี่วี่นี่เขาตัววิ่งแล้วจ้ะสาม หลักร้อยจ้ะสาม เห็นบ่จ้ะ ก็ได้สามเด้งเลยจ้ะ ถ้าถ้าเฉพาะกิจน้ำเด้อจ้ะ วิ่งรูดเลยจ้า ตัวเด่นไม่พลาดนะจ๊ะ ตามตามจ้า นอยมัดรวม อาจ้ะ เบิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะอาจารย์ต้อยเพิ่นก็ให้มาแล้วจ้า ให้มาแล้วนะจ๊ะ โอ้ย อาจารย์ต้อยเอ้ย จะจะอาจารย์ต้อยกะ <laughs> กะว่าอีกแล้วนี่จักอีหยังดอกยายจิแล้วกะว่าแล้ว <laughs> อาจารย์ อาจารย์ก็เตือนตลอด <laughs> อันใดมันบ่ถูก ยายจิก็พยายามอยู่อาจารย์ มื้อนี้แฮงบ่มีปากกาแดงเด้ออาจารย์มีแต่ปากกาน้ำเงินไปซื้อแล้วเขาล้านเขาเบิด ยายจิก็เลยมื้อเช้าไปซื้อแล้วก็เลยอ่ะเอาสีน้ำเงินเหมือนเดิมเนาะอาจารย์เนาะ จิแกนตัวใหญ่ๆอยู่ดอกจ้า <laughs> น้อยเนาะจ้าฮานอยพุ่นน่ะกันตัวใหญ่คือ <laughs> อันน่ะชัดอยู่ได้เนาะ <laughs> พี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ็ด ก.พ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า ซื้อขนาดได้เมื่อยายจิก็ดี วันนี้อาจารย์เอออาจารย์ต้อยก่อนเนาะ ว่าละยายจิกันลงลงลื่นๆเลย ลืมไปเรื่อยอาจารย์ต้อยพารวยพารวย โอ้ยเว้าไทยก็เดี๋ยวตกกำบ่ประกำก็บ่มีเด้อแล้วแต่เด้อพี่น้องฟังเอาเด้อ ถูกผิดเนี่ยก็สร้างมันเนาะคนอีสานบ้านนอกเขาเนาะจ้ะเว้าไทยถูกแน่บ่ถูกแน่ก็สร้างมัน โอ้ยอภัยให้กันเด้อจ้า วันนี้เด่น เด่นอาจารย์ต้อยเด้อจ้าเพิ่นให้เด้อเด่นวิ่ง เอาให้มันครบสูตรเลยจ้าวิ่งรูด มื้อนี้อาจารย์ต้อยให้เจ็ดกับแปดเด้อจ้า บนล่างจ้า อ้าว บ่มีใบประทัดคือชาวบ้านเขาดอกพี่น้อง <laughs> เอาจังซี่แหละซื้ออยู่ได้ล่ะ <laughs> กะยาดอกเนาะขอให้มันถูกเนาะขอให้เลขมันเข้า ก็พอเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องมีเงินใส่ก็เอานะเดี๋ยว <laughs> จับคู่จ้า แต่อาจารย์ต้อยเพิ่นเพิ่นบ่เด่นตัวใดเด้อจ้าคือของเพิ่นนี่สิเป็นเด่นเบิด เพิ่นบ่ยกตัวใหญ่ออกจังซี่นะจ้าเพิ่นจะเป็นเด่นเบิดเพิ่นให้มาตัวใดก็คือ คือซื้อตามเพิ่นน่ะจ้าเสี่ยงโชคตามเพิ่นเด้อจ้าเด้อ จับคู่เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้าเขียนของอาจารย์ต้อยแต่บ่ใหญ่บ่ได้เดี๋ยวอาจารย์ต้อยท่วงติงมา ต้องห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าห้า สี่แปดกับสี่เก้าคือสิเป็นโตตกกันเพิ่นเนาะ อ่ะเขียนให้เลยกันอาจารย์กัน สี่แปด แม่นอยู่บ่ยะจีเขียนถูกอยู่บ่บัดนี้นะบ่แม่นกันเด้อจ้ะสี่แปด แปดสี่โอ้ยบ่แม่นตัวกันเด้อพี่น้องขาถิ่มก่อนเด้อเห็นบ่ยะจีไปทั่วทีบทั่วแดนนะ <laughs> สามนอย มัดรวมด้วยจ้ะเด้อมัดรวม อาจารย์ต้อยเพิ่นไม่มีตัวเน้นเด้อจ้ะ เด่นเบิดเลยจ้ะ เอาตามนี้เด้อจ้ะถ้าอยากมีเงินใส่อย่าลืมวิ่งรูดเด้อจ้ะ เข้าที่แท้ๆได้จ้ะพี่น้องบ่มีพลาดจ้ะแต่ละมื้อนะ สามนอยเลยนะจ๊ะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ให้เคนให้เป็นแค่แนวทางเด้อจ้า ยายจิก็ว่าบ่ค่อยท่องบ่ได้ดอก ยายจิ <laughs> โอดฟังไงเด้อ บ่ว่าบ่ท่องแต่เกิดมาพุจ้ะบางทีก็เพี้ยนไปจังซี่แหละ <laughs> ฝากเบอร์โทรอาต้อยนะจ๊ะ มีอะไรคุยกับอาต้อยเองนะจ้า อต้อย เบอร์โทรใต้คลิปเด้อจ้าเด้อ โทรหาออต้อยเลยจ้าพูดคุยออต้อยได้นะจ้า เอฟ ซี ออต้อยเพิ่นก็หลายอยู่ดอกจ้า ออต้อยแม่นๆนะจ้า แม่นอยู่แล้วออต้อยนะชุดยอดอยู่แล้ว ฝากช่องจ้า สไตล์ยาจินะจ๊ะ ใต้คลิปเด้อจ้าอยากลงแนวทางเด้อจ้าเด้อสุขภาพได้เด้อจ้า พูดคุยกันได้นะจ๊ะ สามนอยมัดรวมเอาเขียนคักๆเนาะพี่น้อง มัดรวม แคปหน้าจอเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้าพี่น้อง ที่น่ารักน่ารักและขอบคุณออต้อยเด้อจ้าที่ให้แนวทางมาลงอยู่ช่องสไตล์ยายจีจ้าขอขอบคุณออต้อยมากๆจ้าที่บ่ทิ้งยายจีเนาะจ้าเนาะ ออต้อยที่น่ารักอาจารย์ที่น่ารักที่สุดเลยบ่ทิ้ง เอฟ ซี เด้อจ้าออต้อยนี่ เพิ่นรัก เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อแคปหน้าจอเด้อจ้า เป็นแนวทางนะจ้า พิจารณาด้วยนะจ้า แล้วแต่ เอฟ ซี เด้อแล้วแต่ใจ เอฟ ซี จ้า ถ้าท่านได้ชอบมักท่านได้ชอบกะ จัดเลยจ้าจวดเลยจ้า ปังปัง อาจารย์ต้อยรูปหล่อ ใจดีด้วย สวัสดีจ้า